ขณะนี้เวลาตี 1เราจะเดินทางกลับบ้าน เดินจริงๆนะ เดิน เดินฮะเดิน มืดสนิทไปหมดเลย คนเขานอนแล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> วันเสาร์แห่งชาติ วันเสาร์ฝรั่งก็จะอยู่บ้านไม่เป็น เนี่ยบรรยากาศก็จะมืดมืดมืดตื้อๆเขานอนกันหมดแล้ว หิมะโปรยปราย เราก็จะเดินทางมุ่งหน้าไปด้านนี้ นี่ลงเนินไปทางนี้ ไฟยังสว่าง ไม่น่ากลัว แต่เดินต้องระวัง เพราะข้างล่างเป็นลานสเก็ต <laughs> ต้องแบบเดินแบบระมัดระวัง ดีนะที่มีไฟ บางคืนน่ะ ถ้าเลยเที่ยงคืนไปอ่ะ ไฟมันจะดับอัตโนมัติ บางคืนก็จะแบบตี 1ตี 2ก็ยังสว่างประมาณนี้ เป็นหิมะเปียกนะจ๊ะเป็นหิมะเปียก เดินไปก็คือเปียกค่ะ เป็นหิมะเปียก เนี่ยลักษณะในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้ วันนี้มากินข้าวในหมู่บ้าน มากินอาหารแลง เป็นเทศกาลการกินก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนกันกิน มื้อนี้กินเฮือนข่อย มื้ออื่นกินเฮือนเจ้าประมาณนี้เลย ผู้ใดเพื่อนหลายก็จะหลายมื้อหลายงานแน่ประมาณนี้เนาะ <laughs> ลักษณะในหมู่บ้าน อันนี้คือบนเขา ถ้ามองมาจากข้างล่างแถวฝั่งที่เป็นฟาร์มฝั่งนี้จะเป็นภูเขาที่เห็นบ่อยๆก็คือเป็นภูเขานี่คือลักษณะหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขาก็จะประมาณนี้ ข้างบนหลังบ้าน หลังบ้านหลังนี้จะเป็นภูเขาสูงที่เด็กน้อยเขามาเล่นหัดเล่นสกีสเก็ตกันประมาณนี้ อยู่บนหลังบ้านหลังนี้จะเป็นเนินเขาสูง นี่ก็คือลักษณะบนภูเขา ถ้ามองมาจากบ้านยายไพที่อยู่ข้างล่าง เปิดหน้าต่างมาเห็นเป็นภูเขาก็คือนี่แหละ มองนี่แหละ มองที่เป็นภูเขา คือเป็นหมู่บ้าน มาทานอาหารแลงค่ะ <laughs> เปลี่ยนกันทาน <laughs> เปลี่ยนกันกิน เป็นเทศกาลเนาะ เป็นเทศกาลเขาก็ว่าได้ เป็นเทศกาลอาหารเกี่ยวกับอาหารเทศกาลคริสต์มาส มีแทบทุกบ้าน เปลี่ยนกันกิน ญาติสนิทมิตรสหายลูกหลานจะกลับบ้านพบปะหรือว่าญาติๆคล้ายๆปีใหม่บ้านเฮาหรือว่าเทศกาลบ้านเฮาที่ลูกหลานพากันกลับบ้าน พากันมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ประมาณเนี้ย คริสต์มาสเป็นอะไรที่แบบ เป็นงานใหญ่งานสร้างของฝรั่งก็ว่าได้คือแบบ หยุด อาจจะหยุดบ่หลาย บางหม่องอาจจะหยุดบ่หลาย บางคนก็อาจจะหยุดเอง บางคนอาจจะเป็นช่วงลาพักผ่อนหรือหยังประมาณเนี้ยก็เลยเป็นเทศกาลที่แบบ ใครๆก็รอคอย เด็กน้อยก็รอคอยก็คือเทศกาลนี้ เทศกาลคริสต์มาสเป็นเทศกาลที่เด็กน้อยตั้งตารอคอยซานตาคลอสมาแจกของขวัญ แล้วก็เป็นของขวัญที่ใครอยากได้อะไรก็ได้ประมาณเนี้ยแล้วเด็กน้อยมันบอกว่าโอ้อยากได้โน่นอยากได้นี่พ่อแม่ก็จะแบบหาจัดสรรมาให้ซื้อเตรียมมาให้เพื่อจะเซอร์ไพรส์บรรยากาศ หิมะโปรยปราย ความหนาวไม่ต้องถามหา <laughs> ความหนาวไม่ต้องถามหานะคะ สุดๆค่ะ สุดๆนะเราจะเดินไปตรงนี้ย่างเอาเนาะจะเนาะย่างเอา เดินลงเนินไปจะเป็นขาไปขากลับจะสบายเนี่ยคือย่างลงเนินไป ขามานี่คือแบบต้องหาบๆเลยแหละ <laughs> บรรยากาศยามค่ำคืนมาฝากตี 1ค่ะตี 1กว่าๆจะเดินกลับบ้านแล้ว ไปแล้วเด้อหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย